สวัสดีครับ
ดี
วันนี้เรามาถ่ายเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ที่หมู่บ้านสง่างามนะครับ
เชิญลุงแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับผมนายฉลองเทียนรำ ชาวบ้านหมู่ บ้านสง่างามหมู่15ตำบลสะแกซำอันนี้ก็จะมา บอกวิธีการ ทำเศรษฐกิจพอเพียง พอเลี้ยงกายเลี้ยง ผสมผสาน กับที่นา
อันนี้แปลงนี้ลุงปลูกอะไรบ้าง
ได้ อ๋อแปลงนี้ผมจะปลูก หอมครับหอม
เป็นพื้นที่กี่ไร่คะ
ก็ประมาณ1-2 งาน
เดี๋ยวลุงพาเดินไปดูได้
แล้วก็อันนี้พวกต้นหอมนี้ลุงใช้เวลากี่เดือนในการปลูกครับ
อ๋อใช้เวลาปลูกนะครับ ก็ประมาณ ตั้งแต่เริ่มปลูกก็ประมาณ 45 วันก็จะได้เก็บเกี่ยว
อืม อ๋อ
วิธีการปลูกก็จะ ตอนแรกเราก็ เตรียมแปลง
ครับ
แล้วก็หาพันธุ์มาลง
ครับผม
ก็ลง ได้ประมาณอาทิตย์มันเริ่มงอก เราก็ใส่ปุ๋ย
ครับ
พื้นบ้านปุ๋ยคอก
ครับ
ก็ใส่ พอหอมอายุประมาณ เดือนหนึ่งมันก็เริ่มโต เราก็ รดน้ำให้มันชุ่มหน่อย
ครับผม
มันเป็นช่วงหน้าร้อนครับ การเก็บ การ วิธีการทำ ก็จะ ปลูกเป็นมันจะเป็นหัวเนาะเคยเห็น
ครับผม
ก็หยอดปลูก
อันนี้ลุงปลูกมาแล้วกี่วันคะ
อันนี้ ประมาณ45 วันเลย
พอพร้อมเก็บแล้วเหรอครับ
พร้อมเก็บนี่เก็บ
อืม
อย่างนี้เก็บไปเรื่อยๆ
แล้วอย่างนี้มีพวกปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
ปัญหา ที่พบก็ ส่วนมากจะไม่ค่อยพบกับหอมครับ
ไม่ค่อยพบครับ
ก็ทำ สับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน
ครับผม
คือจะทำ อย่าง จะไม่ลงเยอะก็ไปเรื่อยๆถอนด้วยปลูกไปด้วยอย่างนี้
ครับ อ๋อ
แล้วฝั่งนี้คือกี่วันแล้วคะ
อันนี้10 วันแล้วครับ
โอ้
อันนี้10 วัน หนาวนี่ก็อากาศดีนะอากาศดีมันก็ ปลูกง่ายหน่อย
ร้านพวกนี้คือลุงดูแลยังไงครับ
ผักชีนี่ ก็จะทำคล้ายๆกับปลูกหอมเลยต้องทำเตรียมแปลงไว้ก่อน
ครับผม
แล้วก็ เอาพันธุ์เมล็ดมาหว่าน
ใช้เวลา
วิธีดูแลก็ รดน้ำเช้าเย็น
ครับผม
ค่ะ
ก็ใส่ปุ๋ยใส่อะไรดูแลตาม ระยะเก็บเกี่ยวอันนี้ก็ ประมาณ2 เดือน
2 เดือน
ค่ะ อันนี้ปลูกยากไหมคะ
หรือเดือนครึ่งแล้วแต่แล้วแต่อากาศแล้วแต่
อ๋ออากาศ
อันนี้ก็ ผักชีไทยผักชีลาว
อืม
ก็จะทำกันแบบ หมุนเวียนไปเรื่อยๆกับหอม
ค่ะ
ครับผม
อันนี้ของลุงทั้งหมดเลยค่ะ
ครับ ครับ
อืม
อันนี้เป็นผักชี
เดี๋ยวลุงพาเดินไปดูเรื่อยๆไหมคะ
ได้
อันนี้ปลูกมาแล้วกี่วันคะ
อันนี้ประมาณครึ่งเดือนละ
อืม
พวกผักชีมันจะงอกช้า
ค่ะ
มันงอกช้า ประมาณ10 วันมันจะงอกเวลาเราหว่านเมล็ดใส่
ค่ะ
หว่านแล้วเราก็เอา ปุ๋ยคอก โรยทับ
ค่ะ
วิธีการทำ ก็เป็นอาชีพเสริมจากการทำนา ก็ยังว่าอะไรอย่างที่คลิปออกเมื่อกี้ว่าทำนาก็ไม่ได้ละมันก็มันจะขาดทุน
ค่ะ
ทีนี้ก็
อันนี้รายได้เสริมใช่ไหม
รายได้เสริม ก็ดี กว่าทำนาเยอะเลยแต่มันก็ ต้องดูแลมันนิดหน่อย ก็ได้ ปีนึงก็ได้ก็จะได้ใช้ อันนี้ขึ้นช่าย
อันนี้ลูกสาวปลูกแล้วครับ
ทำงาน อยู่บิ๊กซี
อืม
นี่ลุงปลูกด้วยไหมครับ
อันนี้ของลูกสาวแหละ
อ๋อ
เขาทำงานอยู่ห้างบิ๊กซีที่ทำเป็นอาชีพเสริม
อันนี้คือเก็บได้ยังคะ
อันนี้ยางมันยังเล็กอยู่
อืม
อ๋อ
มัน ยังเล็กอยู่
ค่ะ อันนี้ปลูกแบบออร์แกนิก
อีกประมาณ 10 วันก็เก็บได้ ทำเป็นอาชีพเสริมจาก แบบ คนที่ ไม่ค่อยมีเวลาดูแล
ค่ะ
คือไม่ต้องรดน้ำ อย่าง ครับ มันมีปุ๋ยไอ้พวกปุ๋ยอะไรก็ใส่มีน้ำใส่น้ำมันจะเป็น ปุ๋ย คือไม่ต้องรดน้ำ คอยดูคอยเติมแต่น้ำ
ค่ะ
อืม
อันนี้สำหรับคนมีเวลาน้อยอย่างมีงานทำอย่างพวกเขา รับราชการอะไรก็อยากปลูก
อ
เป็นอาชีพเสริมื
ม
ลุงทำมาก็เฉลี่ยรายได้ต่อเดือน ประมาณ 5,000
อืม
คืออาชีพเสริม
อาชีพ
ประมาณ 5,000 ได้
แล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณคุณลุงด้วยนะครับที่พามาดูแปลงผักแล้วก็บอกแนะนำวิธีต่างๆนะครับ
ครับ ครับผม
ขอขอบคุณครับ